สวัสดีครับคุณผู้ชมครับห้องข่าวจากสเปนวันนี้นะครับเรายังคงอยู่ที่สนามซ้อมนะครับของสโมสร Atletico Madrid ในย่านมาคาดาวฮอนด้านะครับวันนี้นะครับมุ้ยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอยู่นะครับเราก็เลยใช้เวลาว่างตรงนี้นะครับมาติดตามดูชุดเด็กเยาวชนนะครับที่ติดตามมาฝึกซ้อมร่วมกับสโมสร Atletico Madrid ด้วยนะครับ ภาพด้านหลังนะครับเป็นการฝึกซ้อมนะครับของ น้องโจนะครับกสิเดชแล้วก็ทอมมี่กิติศักดิ์นะครับที่ลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดเซนะครับ2คนนะครับตอนนี้ก็กำลังแบ่งข้างเล่นกันอยู่นะครับครึ่งสนามนะครับก็ถือว่า เป็นการฝึกทักษะแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ช่วงวันแรกเนี่ยเน้นในเรื่องของการ พาสบอลแล้วก็ฝึกการเลี้ยงบอลนะครับ ส่วนอีก2คนนะครับ ที่มาร่วมทริปในครั้งนี้นะครับก็คือเจ้าฮาร์ปนะครับ กิติศักดิ์นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งคนนะครับก็คือทางด้านของ เจ้าซีนะครับตามมีซีแยกไปซ้อมกับทีมชุดเบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมชุดเบออกไปวิ่งนะครับในสวนนะครับใน park ด้านหลังของสนามซ้อมนะครับยังไม่กลับมานะครับยังไงเดี๋ยวเราจะตามไปเก็บภาพมาให้ได้ติดตามกันนะครับรวมไปถึงเจ้ามุ้ยนะครับเดี๋ยวจะลงมาฝึกซ้อมในช่วงเวลา 11 โมงนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วครับเหลือประมาณ 15 นาทีครับวันนี้มุ้ยจะซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ในสนามซ้อมด้านหลังนะครับวันที่เขาสนามเดียวกับที่วันที่เขาลงทีมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเอาละยังไงเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับของห้องข่าววันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามกันที่การฝึกซ้อมนะครับของนักเตะเยาวชน ของทีมกิเลนผยองครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด ก็ลงทำการฝึกซ้อมในช่วงเวลาไล่เลี่ยนะครับกับทางเจ้ามุ้ย Teerasil Dangda ทั้ง 4 คนนะครับในรุ่นระหว่างอายุ 18-22 ปีนะครับ ก็จะมีการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 2 คนนะครับ ภาพที่เห็นนั้นเป็นการฝึกซ้อมของทอมมี่ครับกิติศักดิ์โฮชินและเจ้าโจกสิเดชนะครับที่ลงมาฝึกซ้อมร่วมกับทีม Atletico Madrid เซหรือว่าทีมชุด C นั่นเองนะครับ เริ่มต้นก็เป็นการฝึกซ้อมนะครับเล่นกับลูกบอล แล้วก็ พาสบอลไปมานะครับ ถือว่าเป็นการ warm up ร่างกายไปในตัว วันนี้สภาพอากาศที่สนามซ้อมย่านมาคาดาฮอนด้าของ ทีมตราหมีนั้นต้องบอกว่าหนาวเย็นมากครับมีลมแรงแล้วก็มีฝนโปรยลงมาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 0 องศาเซลเซียส จากนั้นโค้ชก็เรียกนักเตะนะครับมารวมกันแล้วก็ สั่งนะครับ ให้เล่นตามสเต็ป ก็จะมีทั้ง การเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้นะครับ ในช่วงแรกอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพนะครับ เป็นการฝึกการเอาตัวรอด เวลาเจอกับคู่ต่อสู้ไล่บีบไล่กดดันในสนาม วันนี้นะครับในรายของทอมมี่กิติศักดิ์นั้น สภาพร่างกายถือว่าโอเคขึ้นครับ หลังจากวันแรกนี้มีปัญหาในเรื่องของระบบหายใจหายใจไม่ออกนะครับแล้วก็ต้องออกจากการฝึกซ้อมในช่วง 25 นาทีแรก วันนี้ทอมมี่ปรับ สภาพร่างกายได้ดีขึ้นครับการฝึกซ้อมเป็นไปอย่างลื่นไหล ระบบการหายใจโอเคขึ้นแม้ว่าวันนี้จะยังหนาวเย็นเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาก็ตามครับ จากภาพคุณผู้ชมเห็นครับว่าเจ้าโจก็กำลังฝึกซ้อมนะครับเป็นการไล่เบียดแย่งนะครับบอลจากเพื่อนร่วมทีม ก็จะมี2คนครับสำหรับ การฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดเซ นะครับเจ้าโจ ก็ใส่ในเสื้อ สีน้ำเงินนะครับเอี้ยมขาวกางเกงน้ำเงิน และนี่เป็นทอมมี่ครับเอี้ยมเหลือง กางเกงน้ำเงินนะครับ วันนี้การฝึกซ้อมของทีมชุดเซครับ ทั้งทอมมี่ทั้งโจนี่ถือว่าหนักหน่วงครับ เล่นกันหลาย session เลยครับ รวมๆแล้วนี่ประมาณ2ชั่วโมงได้ครับ น้องๆหลายคนบ่นว่าเป็นการซ้อมที่หนัก แล้วก็แตกต่างไปจากการฝึกซ้อมที่เมืองไทยแต่ว่าพวกเขาทนไหวครับ และคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่พวกเขา อยากจะเจออยากจะสัมผัสครับ จากนั้นก็เป็นการ แบ่งข้างลงทีมนะครับ เจ้าโจก็จะ เล่นนะครับอยู่ ในพื้นที่ที่เป็นตัวฟรีนะครับใส่เอี้ยมสีขาว ก็เป็นการลงทีมแบบผสมนะครับ จัดเป็น3ทีมลงเล่นในสนามเดียวกันนะครับแบ่งเป็นเอี้ยมขาวเอี้ยมเหลืองแล้วก็ชุดเสื้อสีแดงครับ นักเตะไทยของเราก็นี่ฮะพยายามจะช่วยเหลือกันและกันนะครับ ในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมทุกๆคน โจพยายามแนะนำทอมมี่ครับว่า ต้องเล่นอย่างไรบ้างครับยืนยังไง เพราะว่าคำสั่งทุกคำสั่งในสนามนะครับจะเป็นภาษาสเปนทั้งหมดเลยครับ นักเตะต้องอาศัยเซนส์ในการเดาเอาครับว่ากุนซือต้องการให้ทำอย่างไรบ้างครับ ใครเข้าใจก็เอามาอธิบายให้ฟังนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ก็เป็นการฝึกซ้อมของเจ้าโจแล้วก็เจ้าทอมมี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอีก2ดาวรุ่งนะครับที่ทาง SCG เมืองทองส่งมา ฝึกฝนนะครับวิทยายุทธลูกหนังกับสโมสร Atletico Madrid นะครับต้องทอมมี่กับโจกับเดชนะครับเป็นไงบ้างวันนี้ตารางการฝึกซ้อมของเราหนักหน่วงแค่ไหนครับทอมมี่
ก็ หนักเลยทีเดียวครับ ก็ตอนแรกก็เริ่มจากการวอร์มก่อน แล้วก็มายืดกล้ามเนื้อ แล้วก็มาเล่น passing บอลแล้วก็มีเหมือนแบบว่า small size ครับ แล้วก็สลับด้วยกับ ฟิตเนสในสนามเลยครับ ก็ค่อนข้างหนักทีเดียว
วันแรกเรามีปัญหาในเรื่องของระบบหายใจ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ต้องออกจากการซ้อมไปประมาณสัก25 นาทีแรกแค่นั้นเองวันนี้เป็นไงบ้างปรับตัวดีขึ้นไหม
ใช่ครับ วันนี้ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ไม่
ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ อากาศก็มันวันนี้ผมว่ามัน ไม่ค่อยหนาวเหมือนวันแรกครับ วันแรกลมค่อนข้างแรง ผมหายใจไม่ออกครับ
เอาโจล่ะครับวันนี้มี ปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่ากับการฝึกซ้อม
ก็ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็เรื่องภาษาในสนามครับสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า
ใช้ความเข้าใจ
ต้องดูเขาแล้วก็ทำตามเลยครับ
ครับแล้วเรื่องของการซ้อมวันนี้หนักไหม
ก็หนักผมว่าหนักนะครับเพราะว่าแบบฝึกมีหลายแบบฝึกมากครับ
หนักกว่าที่เราเจอที่เมืองไทยหรือเปล่า
มันก็เยอะ
ก็มันไม่เหมือนกันครับที่เมืองไทยมันอาจจะเหนื่อยเพราะอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่นี่มันแบบฝึกมันเยอะกว่าแต่มันก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเท่าเมืองไทย
แล้วเรื่องทักษะอะไรนี้โค้ชมีบอกแนะนำอะไรเราบ้างหรือเปล่าตอนซ้อม
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับเขาก็จะเหมือนปล่อยให้เราเล่นไปก่อนนะครับคอยดูเราอยู่เหมือน
ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับผมก็เรื่องภาษาอย่างเดียว
ฝากอะไรถึงแฟนๆที่เมืองไทยบ้างทอมมี่ก่อนเลย
<laughs> ผมครับก็ ก็ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับก็ได้มีโอกาสได้มาเล่นฟุตบอลได้มาฝึกต่างประเทศก็น้อยครับที่จะมีโอกาสมาอย่างนี้แล้วว่าผมเป็น หนึ่งในหลายๆคนที่ได้มา ตรงนี้ก็ผมก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับโจ
ก็
เหมือนทอมมี่
เหมือนกันเลยครับ
โอเค <laughs> พี่กาแล้วเพราะโจท่าทางไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่โอเคครับนี่ก็เป็นในส่วนของบทสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังจากเจอบททดสอบของจริงแล้วนะทอมมี่นะครับกับการฝึกซ้อมร่วมกับสโมสร Atletico Madrid ผมคิดว่าเด็กทั้งสองคนน่าจะได้อะไรเยอะเลยนะครับยังไงก็ติดตามพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะครับ